สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ มัดรวมนะคะ ของงวดก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ พี่สาวก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนาะหายดีหรือยังเนาะพี่น้องจ๋า FC นะคะก็ FC ของแอดมินก็ไม่สบายนะคะเนาะเป็นโควิดนะคะเนาะ ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พัฒนารีคนสวยนะคะ พี่นเรศนะคะ เนาะก็ขอให้หายกันเร็วๆนะคะ แอดมินก็เป็นห่วงทุกคนนะคะที่เป็น FC ของแอดมินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พี่ธีรศักดิ์ก็ยังโชคดีนะคะ ไม่ได้เป็นไรเนาะก็ เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ47นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ47ตารางกำลังวันเข้าเต็มๆนะคะ47โอ้โหแตก3ตัวพี่น้อง ตารางกำลังวันนะคะ5 4 7นะคะ ส่วน04นะคะก็หลุดไปนะคะเด่นมานะ4ส่วนล่างนะคะ399นะคะ99ก็เข้านะคะพุทโธบโมสมโอนะคะ ส่วนล่าง80นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ชุดเด่นมานะคะ80ล่าง45นะคะก็เข้าเต็มๆนะคะ45ตัวเน้นตัวชอบเข้าชุดเด่นนะคะ42ก็เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะถ้าเข้ามาก็เข้าสุดๆนะคะพี่น้องเนาะถ้าหลุดมาก็ นะคะ เนาะพี่น้องจ๋า2 4 5ก็แตก3ตัวอีกแล้วพี่น้องตารางกำลังวันนะคะ2 4 5นะคะ แตก2ตัวอีกแล้วนะคะพี่น้องนี่ดูถ้าใครจับเป็นนะพี่ธีรศักดิ์ชอบจับตรงนี้นะคะ โอ้เข้าเฉพาะ นอยปกติด้วยนะคะพี่ธีรศักดิ์จับนอยปกตินะคะเข้าเต็มๆ3ตัวนะคะ ส่วนล่างนะคะ305นะคะ 305 05 หลุดไปนะคะ28นะคะโอ้โหพี่น้องจ๋าดูสิ ตัวเลขของแอดมินสุดซอยนะคะ เฉพาะกิจหลุดบนหลุดล่างนะคะพิเศษเข้าบนหลุดล่างนะคะปกติเข้าบนเข้าล่างนะคะ VIP เข้าบนโอ้ยเข้าหลุดบนเข้าล่างนะคะยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางสุดซอยนะคะตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยากสุดๆการหลุดก็ง่ายมากๆเลยนะคะพี่น้อง ลองจับชุดเดียวนะคะจับตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP ได้แน่นอนนะคะเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 8 1 6 4 0 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 8 กับ 2 นะคะ เราก็มาเจาะ 8 กันนะคะก็จะมี 83 นะคะ29 นะคะ แล้วก็ 48 นะคะส่วนชุดกันนะคะ 3 4 นะคะ 0 2 4 6 4 6 4 9 นะคะแอดมินชอบนะคะ 4 6 4 9 จะเป็น 8 1 นะคะ แล้วก็จะมี 7 1 นะคะพี่น้อง 7 1 8 6 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดการที่แอดมินชอบนะคะ49 46 คู่นี้นะคะส่วนเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะมี 0 0 3 3 4 4 นะคะ 8 8 เนาะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า